สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน อยู่กับผม น้าเป็ดครับผม คืนนี้ใครที่อยู่บ้านไม้ หรืออาศัยอยู่ในที่ที่มืดและเงียบ ลองเงี่ยวหูฟังดีๆ นะครับ ว่าคุณได้ยินเสียงเฉือน หรือไซ้ไม้อยู่ที่ไหนสักแห่งในบ้านหรือเปล่า เรื่องราวในคืนนี้มาจากคุณเล็ก นามสมมุติครับ เป็นประสบการณ์ที่ต้องทนอยู่กับความหลอนในบ้านไม้เก่าที่เช่าอยู่ แต่ก่อนจะไปฟัง น้าขอเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆ เป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ใครกลัวเสียงอะไรดังแกรกแกรกตอนกลางคืน หรี่เสียงลงหน่อยก็ได้นะครับ น้าเป็นห่วง เอาล่ะครับ สายของคุณเล็กพร้อมแล้ว สวัสดีครับคุณเล็ก
สวัสดีครับน้าเป็ด สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
เสียงดูนิ่งๆ นะครับคุณเล็ก น่าจะผ่านเรื่องราวน่ากลัวมาพอสมควรเลย วันนี้เรื่องเสียงเหลาไม้นี่มันน่าขนลุกมากครับ ไม่ต้องบอกชื่อจังหวัดนะครับ เอาเป็นว่าบ้านไม้หลังนั้นบรรยากาศเป็นยังไง เชิญคุณเล็กเล่าให้พวกเราฟังยาวๆ ได้เลยครับ
ครับน้า บ้านที่ผมเช่าอยู่เนี่ยเป็นบ้านไม้โบราณครับ ยกพื้นสูง หลังคาทรงจั่ว อายุบ้านน่าจะเกิน 60 ปีได้แล้ว ลักษณะตัวบ้านคือ เงียบมากครับนะ เพราะตั้งอยู่ค่อนข้างโดดเดี่ยว พื้นบ้านอยู่ไกลออกไป พื้นบ้านเป็นไม้สักเก่าๆ เวลาเดินทีเสียงดัง เอี๊ยด อาด ลั่นไปทั้งหลัง ยิ่งตอนกลางคืน เสียงจิ้งหรีดกับเสียงหมาหอนจะดังกว่าเสียงอะไรทั้งหมด ห้องที่ผมใช้เป็นหลักคือห้องนอนด้านหน้าครับ ส่วนด้านหลังบ้านจะมีห้องเล็กๆ ที่เจ้าของบ้านบอกว่าใช้เป็นที่เก็บของ ห้ามเข้าไปยุ่ง ห้องนี้จะมืดตลอดเวลา ไม่ค่อยมีหน้าต่าง แล้วประตูไม้ก็ปิดล็อกตายไว้ด้วยแม่กุญแจเก่าๆ สนิมเขรอะ ผมอยู่บ้านนี้ได้ประมาณ 2 สัปดาห์ ก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ ครับ คือไม่ใช่เรื่องเห็นผีนะครับนะ แต่เป็นเรื่องเสียงนี่แหละครับ ทุกคืนครับนะ พอผมปิดไฟเข้านอน เวลาประมาณตี 1 ถึงตี 2 เนี่ย เสียงนั้นมันจะดังขึ้นมา ฟึบ ฟึบ
เดี๋ยวนะครับคุณเล็ก เสียงเหลาไม้เนี่ยดังมาจากตรงไหนของบ้านครับ แล้วบ้านนี้ไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีใครอยู่แล้วครับนะ ผมอยู่คนเดียวทั้งหลัง ส่วนเสียงมันดังมาจากห้องเก็บของที่ปิดตายครับนะ ตอนแรกผมก็พยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองครับนะ ว่าอาจจะเป็นหนูตัวใหญ่ หรือแมวมันเข้าไปกัดแทะไม้เก่าๆ แต่เสียงมันดังสม่ำเสมอเกินกว่าจะเป็นสัตว์ครับ ฟึบ ตุบ ฟึบ ตุบ ดังเป็นจังหวะเหมือนมีคนกำลังตั้งใจทำงานอย่างประณีตบรรจงอยู่เลยครับ ผมได้ยินเสียงนี้ทุกคืนเป็นเวลาเกือบเดือนครับนะ จนผมเริ่มจิตตก บางคืนผมถึงขั้นต้องเปิดไฟนอน แล้วฟังเสียงนั้นดังสลับกับเสียงนาฬิกา เสียงมันก้องมากครับนะ เพราะผนังห้องนอนผมมันติดกับห้องเก็บของพอดี พอทนไม่ไหว ผมก็ไปหาลุงคำที่เป็นเจ้าของบ้านที่อยู่หมู่บ้านถัดไป ผมเล่าให้แกฟังว่าได้ยินเสียงเหลาไม้ตอนดึกๆ ลุงคำแกทำหน้าแปลกๆ ครับนะ แกตอบผมแค่ว่า อย่าไปสนใจมันเลยไอ้หนุ่ม มันก็ทำงานของมันไป แล้วก็รีบเปลี่ยนเรื่องคุย ผมก็เลยต้องตรวจสอบเองครับนะ คืนต่อมา ผมเอาเก้าอี้ไปวางไว้หน้าประตูห้องเก็บของ กะจะแอบฟังให้ชัดๆ พอถึงเวลาตี 1 ครึ่ง เสียงนั้นมันก็มาอีกครับ ฟึบ ตุบ ฟึบ ตุบ ผมแนบหูติดกับประตูไม้ เสียงมันดังอยู่ด้านในเลยครับนะ ผมได้ยินแม้กระทั่งเสียงเหมือนคนเป่าเสี้ยนไม้ออกจากชิ้นงาน ฟู
โห ได้ยินชัดขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วคุณเล็กกล้าส่องดูไหมครับ ว่าในห้องมันมีอะไรเคลื่อนไหว
ประตูมันปิดตายล็อกกุญแจครับนะ แต่ตรงขอบประตูมันมีร่องไม้ที่เผลออยู่เล็กน้อย ผมตัดสินใจเอาไฟฉายจ่อ แล้วมองลอดเข้าไปในร่องนั้น ในห้องมันมืดสนิทครับ ฝุ่นเยอะมาก แต่สิ่งที่ไฟฉายผมไปจับเข้า คือฝุ่นไม้ครับนะ ฝุ่นไม้สีน้ำตาลอ่อนๆ ที่เพิ่งถูกไซ้ออกมาใหม่ๆ มันกองอยู่ตรงพื้นห้องเก็บของ ใกล้กับจุดที่เสียงดัง แล้วจู่ๆ เสียงฟึก มันก็ดังขึ้นอีกครั้ง ผมเห็นเงาตะคุ่มๆ เคลื่อนไหวอยู่เหนือฝุ่นไม้กองนั้น แต่พอมองให้ชัด มันไม่มีคนครับนะ มีแค่เงาและเสียงของเครื่องมือที่มองไม่เห็น ผมช็อกครับ รีบถอยออกมาจากหน้าห้องทันที แล้วรีบวิ่งไปเปิดไฟทั้งบ้าน แต่สิ่งที่แปลกคือ เสียงเหลาไม้นั้นมันไม่หยุดครับนะ เสียงมันไม่ได้ดังอยู่ในห้องเก็บของแล้วครับ เสียงฟึบ ตุบ มันดังอยู่ในตัวบ้านครับ เหมือนมีใครบางคนเดินถือชิ้นงานและเครื่องมือออกมาจากห้องเก็บของแล้ว ผมได้ยินเสียงไม้ลั่น เอี๊ยด อาด ตามจังหวะฝีเท้าที่เดินไป แล้วตามด้วยเสียงฟึบ ตุบ ที่ดังเป็นระยะระยะ เสียงนั้นค่อยๆ เดินเข้ามาใกล้ห้องนอนผมเรื่อยๆ ครับนะ
โห เสียงเดินออกมาแล้วเหรอครับ คุณเล็กควรทำยังไงตอนนั้นครับ
ผมไม่กล้าแม้แต่หายใจครับนะ ผมปีนขึ้นไปอยู่บนเตียง แล้วเอาผ้าห่มคลุมโปงตัวไว้แน่น เสียงมันดังอยู่ข้างนอกห้องผมครับ ฟึบ ตุบ ฟึบ เหมือนเขากำลังเหลาอะไรบางอย่างที่หน้าประตูห้องนอนผม แล้วสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าหัวใจจะวายคือ ผมได้ยินเสียงฟึบ ตุบ มันไม่ได้ดังอยู่บนพื้น แต่มันดังอยู่ใต้เตียงผมครับ ผมรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆ ที่พื้นเตียง ครืด ครืด ตามจังหวะที่เสียงเหลาไม้นั้นดังขึ้น ผมร้องไห้อยู่ใต้ผ้าห่มเลยครับนะ ได้แต่สวดมนต์ในใจ แล้วเสียงเหลาไม้มันก็ดังอยู่ใต้เตียงผมอย่างนั้นนานเกือบชั่วโมง จนกระทั่งเสียงไก่ขันครับ พอเสียงไก่ขันดัง เสียงฟึบ ตุบ ก็หยุดกึก แล้วเงียบหายไปเลย พอรุ่งเช้า ผมนี่รีบเก็บของออกจากบ้านเลยครับ แต่ก่อนไป ผมตัดสินใจเดินไปดูที่ห้องเก็บของอีกครั้ง ผมส่องไฟเข้าไปในร่องประตู กองฝุ่นไม้เมื่อคืนมันหายไปแล้วครับ แต่ที่น่าตกใจคือ บริเวณหน้าประตูห้องนอนผม และใต้เตียงที่ผมปีนขึ้นไป มันมีเศษเสี้ยนไม้ละเอียดละเอียดกองอยู่ตามพื้น แล้วก็มีกลิ่นหอมของไม้จันทน์จางๆ
มีเศษเสี้ยนไม้ แปลว่ามันไม่ใช่แค่เสียง แต่มันมีสิ่งที่จับต้องได้หลงเหลืออยู่
ใช่ครับนะ ผมเลยโทรไปหาลุงคำเจ้าของบ้านอีกครั้ง คราวนี้ผมถามจี้ไปเลยว่า ลุงครับ บ้านนี้เคยมีช่างไม้อยู่ใช่ไหมครับ ลุงคำแกเงียบไปพักใหญ่ครับ แล้วแกก็ยอมเล่าความจริง แกบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของพ่อแกครับ พ่อแกเป็นช่างแกะสลักไม้ฝีมือดีที่สุดในละแวกนั้น แต่พ่อแกเป็นโรคประจำตัว แกเสียชีวิตกระทันหันในบ้านหลังนี้ ตอนกำลังนั่งเหลาชิ้นงานสำคัญที่สั่งทำให้วัด แต่ยังไม่ทันเสร็จ ลุงคำบอกว่าพ่อแกเป็นคนรักงานมาก แกคงยังยึดติด ก็เลยจะมาทำงานให้เสร็จทุกคืน ผมก็เลยเข้าใจครับนะ ว่าทำไมเสียงเหลาไม้ถึงไม่เคยหยุด ผมก็เลยขอขมาท่าน แล้วรีบย้ายออกทันทีครับ
โห ฟังแล้วขนลุก แต่ก็สงสารนะครับ คือเป็นความผูกพันกับหน้าที่ที่น่ากลัวมาก ช่างไม้ที่ทำงานแม้ในโลกหลังความตาย ขอบคุณคุณเล็กมากๆ ครับ สำหรับเรื่องราวสุดหลอนในคืนนี้
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟัง สำหรับเรื่องช่างไม้ในความมืด บางทีความผูกพันมันก็สร้างความหลอนได้ไม่แพ้ความอาฆาต คืนนี้ก่อนจะปิดไฟเข้านอน ลองฟังดีๆ นะครับ ว่าเสียงแกรก แกรกที่คุณได้ยินเป็นแค่เสียงลมพัด หรือเสียงของใครบางคนกำลังบรรจงเหลาอะไรบางอย่างอยู่ใต้เตียงของคุณ สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ